รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นทางผู้แทน เปิดวิสัยทัศน์ผู้แทนของประชาชน เข้มข้นด้วยสาระและมุมมองการเมือง ร่วมค้นหาไอดอลทางการเมืองรุ่นใหม่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ พร้อมขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทางผู้แทนสัปดาห์นี้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดนครนายกครับวันนี้ผมมีนัดกับนักการเมืองหนุ่มที่มีความมุ่งมั่นในการอาสารับใช้พี่น้องในพื้นที่จังหวัดนครนายกเขตสองครับส่วนจะเป็นใครท่านผู้ชมตามผมไปครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันไปกันเลยครับสวัสดีครับสสหนุ่มเกรียงไกรครับ
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้ขอเยือนเขตสองนครนายกนะครับ
ครับ โอ้ ยินดีมากเลยครับ
โอ้โหที่นี่บรรยากาศเขียวขจีมากเลยที่เขตสองท่านเนี่ยนะ
ครับ อุดมสมบูรณ์ครับ
ขอย้อนเส้นทางการเมือง
ครับ
สสหนุ่มเกรียงไกรหน่อยเห็นบอกเป็นครอบครัวการเมืองด้วย
ครับ ใช่ครับ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้วครับ
ครับ
คุณพ่อลงการเมืองแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อ๋อ
ท่านก็เป็นสสยาวมาเลยครับ
ครับ
จนเกิดเว้นวรรคทางการเมืองสมัยพรรคไทยรักไทย
อ่าท่านสสสิทธิชัยสสหนุ่มเกรียงไกรจบทางด้านไหนมาครับเนี่ย
นั่นนะครับ ผมจบ เอ่อ จากวิศวกรรมโยธานะครับ ปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ไปต่อโทวิศวกรรมโยธาที่ประเทศออสเตรเลีย
ครับ
มหาวิทยาลัยนิวเซาท์เวลส์ครับ
อ๋อเริ่มสัมผัสการเมืองจริงๆตอนไหน
หลังจากเรียนจบมาได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะฮะ
ครับ
คุณพ่อก็ได้บอกผมว่าเนี่ยให้ไปลงสจ ท่านก็แบบรักผมมากครับ ไปลงในเขตที่ท่านมีคะแนนน้อยที่สุด
ครับ
ผมก็เลยงง เฮ้ย
<laughs> เออเหนื่อยสิอย่างนี้เหนื่อยสิ
ทำไมเลือกเขตนี้ เขตที่เราไม่เคยชนะเลย
ฮะ
ผมก็พยายามตั้งใจอะ แล้วลองไปหาเสียง ลองทำแบบเรียนที่ท่านเคยทำมา
อ่า
แล้วก็ปรากฏว่าได้รับชัยชนะ
อ๋อเหรอฮะ
เป็นสจครั้งนั้นฮะ ในถิ่นที่
ลงสจได้เลยตอนนั้น
ได้เลยครั้งแรกได้เลยนะครับ แล้วตอนหลังอะท่านก็มาบอกผมว่าเนี่ยเฮ้ยเองนี่เก่งนะ
อ๋อ ครับ
รู้ไหมเนี่ย เองผ่านสจงวดนี้ได้เนี่ย แสดงว่าจบการเมืองเบื้องต้นแล้ว
ครับ
นั่นฮะ แล้วผมก็ถามว่า แล้วทำไมเลือกให้ผมเนี่ยลงเขตเลือกตั้งนี้
อ่า
บอกถามหลายคนแล้วไม่มีใครลงเลย
อ๋อเหรอ อ่า
นั่นแหละเป็นที่มาครับ โอกาสทางการเมืองเนี่ยผมยังไม่เสร็จสิ้นเท่านั้นนะครับ
อืม
ได้มีโอกาสเนี่ยตอนคุณพ่อผมเนี่ย เอ่อ ถูกเว้นวรรคทางการเมือง ผมก็มีโอกาสได้ไปลงสส
อ๋อ
แทนท่าน แต่ครั้งนั้นเนี่ยลงในนามพรรคพลังประชาชน ครั้งนั้นก็สอบตกครั้งแรก
ครับ
แต่บังเอิญมีโอกาสได้มาปราศัยกับท่านสมัคร สมัยนั้นท่านเป็นนายกก็มาลงพื้นที่นครนายกช่วยผมปราศัย ท่านก็เลยบอกว่า เฮ้ย อย่างนี้เอาเอาเอาเนี่ยหนุ่มเนี่ยมาเป็นเลขาดีกว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืม ครับ
ท่านรุ่นเตชะไพบูลย์
เลยมีโอกาสได้ทำงานกับท่านรัฐมนตรีอืม
เลยมีโอกาสเข้าสู่การเมืองในฝ่ายบริหารหลังจากนั้นก็มีการปรับครม.ก็ได้ไปอยู่กับท่านมิ่งขวัญแสงสุวรรณผมเป็นเลขารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมของท่านหลังจากนั้นก็มีเหตุเรื่องคดีชิมไปบ่นไปของนายกสมัคร
อา ครับ
ก็เลยมีเปลี่ยนเป็นนายกสมชายวงศ์สวัสดิ์
ใช่ครับ
ท่านก็เลยมีความเมตตาให้ผมเป็นเลขารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นมาก็มีการเลือกตั้งใหม่ในสมัยท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ
ก็กลายเป็นพรรคเพื่อไทย
อืม
นะครับท่านก็มีความเมตตาเนี่ยนำผมเนี่ยมาเป็นเลขารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านต่อพงษ์เจสาร
ครับ
เมื่อมีการปรับครม.ท่านก็ให้ความเมตตาผมต่อไปเป็นเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมของท่านชัชชาติสิทธิพันธ์
ครับ
และก็สุดท้ายได้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าคมนาคมของท่านประเสริฐจันทรรวงทองจนมาถึงปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการเลือกตั้งทั่วไป
อืม ครับ
ผมก็ได้รับชัยชนะเป็นสส พรรคเพื่อไทยในสมัยแรกในครั้งนี้ครับ
อืม ลงมา สอง ครั้งก่อนหน้านั้น
ใช่ครับ
ไม่ได้ แต่ไม่ท้อ
ไม่ท้อ
ยังมุ่งมั่นจะลงพื้นที่อยู่
ถูกต้องครับเพราะประสบการณ์ที่ทางผู้ใหญ่มอบให้ได้ไปเรียนรู้งานในกระทรวงต่างๆเนี่ย
ครับ
ทำให้ผมมีวิสัยทัศน์มีความรู้ในการทำงานเนี่ยผมว่า
อืม
มากมากมายจริงๆครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยครับเรื่องที่สำคัญเนี่ยของสสกับเลขารัฐมนตรีเนี่ยมันมีหน้าที่หนึ่งอ่ะ
อา ยังไงครับ?
เหมือนกันเลขารัฐมนตรีเนี่ยหน้าที่หลักอ่ะก็คือการประสานปัญหาเหมือนกัน
อืม
ในกรมกรมนั้น
ครับ
หรือกระทรวงกระทรวงนั้น
อืม
แต่ส่วนสสเนี่ยจะเป็นภาพกว้าง
อืม
นะฮะเป็นภาพกว้างก็คือว่าจะประสานเรื่องราวความเดือดร้อนของประชาชนเฉพาะในจังหวัดถ้าในสภาพูดแล้วไม่จบ
ครับ ยังไงครับ?
ก็มีอีกช่องทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาก็เปิดที่กรรมาธิการ
ครับ
ก็ไปต่อกรรมาธิการต่างๆอีกเวทีหนึ่งนะฮะเพื่อความชัดระหว่างความเดือดร้อนของประชาชนแล้วก็หน่วยงานที่รับผิดชอบครับ
เป็นอีกเวทีหนึ่ง ครับ อาครับ
การศึกษาผมให้ความสำคัญนะครับเปิ้ลผมเป็นประธานกรรมาธิการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมการเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยผมให้ความสำคัญ
ครับ อืม อื
นะครับผมได้อบรมให้กับนักเรียนนะครับ
ม ครับ
ที่ในชั้นม ห้า และม หก เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่มหาวิทยาลัยในโครงการมหาลัยเรียนอะไรดีที่ผ่านมาก็ได้จัดที่โรงเรียนองครักษ์ไปแล้วนะครับ
อืม ครับ วันนี้ผมจะลงพื้นที่นะครับ ในพื้นที่เขต สอง ของนครนายกครับ กับสสหนุ่มเกรียงไกรไปหลายจุดด้วยกันนะครับ
ครับ โอ้หลายจุดมากคนนี้
นะฮะ ท่านผู้ชมตามผมตามสสไปครับ
ครับ
เดี๋ยวไปกันครับ
ประสบการณ์ที่ทางผู้ใหญ่มอบให้ได้ไปเรียนรู้งานในกระทรวงต่างๆเนี่ยทำให้ผมมีวิสัยทัศน์มีความรู้ในการทำงานเนี่ยผมว่ามากมากมายจริงๆต้องขอบคุณทุกท่านด้วยครับ
ผมตามภารกิจสสเกรียงไกรครับ ลงพื้นที่มาอีกจุดนะครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนครนายกครับ สสจุดนี้จะพามาดูเรื่องอะไรครับเนี่ย
ครับจะพามาเรื่องดูเรื่องการบริการประชาชนนะ
อืม
จุดเนี่ยโรงพยาบาลแห่งนี้ครับผมเป็นสิ่งที่ผมได้รับร้องเรียนจากประชาชนมากที่สุด
ครับ
ในอดีตในการให้บริการที่ล่าช้าในการบริการหน้าบึ้งอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาที่ผ่านมาในอดีตนะที่ผมได้มาคุยกับท่านผอ.
อา ครับ ครับ
ชาติชายเราประสานงานเราทำงานด้วยกันได้อย่างดีมากเพราะท่านเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มีวิสัยทัศน์
ครับ อืม
เช่นเดียวกับผมนะฮะได้นำเรื่องราวเนี่ยไปพูดในสภา
อ๋อครับ
นะครับสะท้อนปัญหาให้ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มาแก้ไข
อืม
แต่ปรากฏว่าหน่วยงานที่มาแก้ไขเนี่ยไม่ใช่หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ครับเป็นหน่วยงานของกระทรวงดิจิทัลพัฒนา
อืม
เศรษฐกิจและสังคมที่ผมได้นะครับไอเดียหรือได้หรือได้ความสำเร็จในจุดนี้ก็คือว่าการคืนเวลาให้กับประชาชน
ครับ อ๋ออา
เป็นสิ่งสำคัญเพราะประชาชนอยู่ที่เนี่ยสามสี่ชั่วโมงมันนานเกินไป
ครับอืม
เราคืนเวลาอันมีค่าให้เขาดีกว่านี่คือสิ่งที่ผมสำคัญแต่การคืนเวลานั้นก็ยังไม่เพียงพอเท่ากับคุณภาพที่จะได้รับ
อืม การพัฒนาระบบสาธารณสุขเนี่ยต้องบอกว่าเป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะฮะเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกที่อย่างเงี้ย
นี่แหละฮะสามสิบบาททุกที่ทำให้มีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการมากขึ้น
ครับ ท่านผอครับเป็นยังไงผู้ใช้บริการที่มาใช้บริการที่จำนวนมากไหมครับเนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนา
ครับ
เพื่อลดระยะเวลารอคอยก็คือคืนเวลาให้ประชาชนนะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยเราเหลือประมาณแค่
อืม
สอง ชั่วโมง ทีนี้ถามว่าเราทำได้ยังไงก็คือว่าข้อที่หนึ่งก็คือว่าเราเริ่มพัฒนาเรื่องของ Smart Hospital
ครับ
เรามีถ้าเป็นผู้ป่วยนอกเนี่ยเรามีเครื่องวัดความดันคนไข้สามารถวัดความดันได้ด้วยตัวเอง มีตู้ kiosk สามารถทำบัตรได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีระบบต่างๆ
อืม ครับ อืม
มี Health Rider ก็คือสามารถส่งยาไปรอรับยาได้ที่บ้านเลยนะครับ ทีนี้พอเรามีเรื่องของนโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ย
ครับ ฮะเป็นยังไงบ้างครับ
คือจากนโยบายของรัฐบาลเนี่ยคือต้องการยกระดับการให้บริการนะครับ เพื่อให้บริการเนี่ยผู้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงบริการได้มากขึ้น
ครับ
ซึ่งทางโรงโรงพยาบาลนครนายกเนี่ยก็ขานรับนโยบาย
โอ้น่าสนใจครับนะฮะโรงพยาบาลนครนายกแห่งนี้ครับก็กำลังพัฒนาสู่ระบบอัจฉริยะครบวงจรเพื่อให้บริการกับพี่น้องประชาชน
ใช่ครับ ถูกครับ
ดียิ่งขึ้นใช่ไหมครับสสฮะ
ใช่ครับใช่ครับคนเราเนี่ยสุขภาพสำคัญที่สุด
เป็นอีกหนึ่งวิสัยทัศน์ของสสเกรียงไกรในการพัฒนาพื้นที่นะครับ
ตั้งแต่ซักประวัติถึงถึงพบคุณหมอก็ลดน้อยลงเพราะว่าเราใช้เทคโนโลยีต่างๆมาช่วย
เราคืนเวลาให้ประชาชนแล้วเนี่ยเราก็คืนเวลาให้กับตัวเราเองด้วย ระบบ Smart Hospital เนี่ยช่วยพวกเราได้มากเลย
เรื่องของบุคลากรให้การบริการไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คุณพยาบาลเจ้าหน้าที่เจาะเลือดเป็นกันเองกับผู้ป่วยแล้วก็ให้ความสบายใจกับผู้ป่วยเวลามาพบ
อันนี้ในฐานะเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจนะคะ ดูแลคนไข้โรคหัวใจเนี่ยผู้ป่วยนอกเฉลี่ยสัปดาห์ละประมาณ สองร้อย คน การที่มี Smart Hospital เนี่ยทำให้การตรวจคนไข้เนี่ยเป็นไปด้วยความรวดเร็วมากขึ้น
ผมตามภารกิจสสหนุ่มเกรียงไกรครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้อยู่ที่ตำบลบ้านพลาวที่อำเภอบ้านนานะครับอยู่ร่วมกับหลายท่านครับท่านเกษตรอำเภอนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับรวมถึงท่านกำนันด้วยทุกท่านสวัสดีนะครับ สวัสดีครับสสหนุ่มครับวันนี้จะพามาดูเรื่องอะไรครับ
เราพามาดูเรื่องทางด้านการเกษตรนะครับ
ฮะ
ก็ถือว่าเกษตรกรรมเนี่ยหรือชาวนาเนี่ยเป็นอาชีพหลัก
ครับ
ของจังหวัดนครนายกเลยและผมเองเนี่ยมีความตั้งใจอยากให้พี่น้องเกษตรกรของหันมาใช้นะครับการปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ผมเนี่ยได้ทราบข่าวจากกรมวิชาการเกษตรมาว่า เขามีผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็นนวัตกรรมตัวใหม่
อืม ครับ
ชื่อว่าจุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังนะครับ ปัจจุบันเนี่ยปัญหาของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเวลาชาวนาเนี่ยเขาปลูกข้าวเสร็จแล้ว
อืม
ก็จะเหลือตอซังนะครับ
ใช่ใช่
วิธีการกำจัดหรือการทำลายเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้วิธีการเผา
ครับ
ซึ่งผมตระหนักในปัญหานี้เลยอยากจะใช้จุลินทรีย์ตัวเนี้ยมาช่วยในการลดปัญหานี้พอได้ศึกษาแล้วปุ๊บก็ได้มาทำแปลงทดลองกัน
อื ม อืม ทางด้านหลังนี่เราปลูกเป็นข้าวอินทรีย์ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ครับ กขแปดห้าครับปีนี้หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับเดือนสิงหาครับก็พอดีสสหนุ่มนำโครงการนี้นะครับ
ครับ
จุลินทรีย์ย่อยสลายก็ได้เอามาหมักนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านสสนะครับที่เอาโครงการดีๆมาสนับสนุนพี่น้องเกษตรกรเรา
ครับ
ในพื้นที่ของตำบลบ้านพร้าวนะครับประกอบด้วย สิบสอง หมู่บ้านด้วยกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านสสเกรียงไกรกิตตินเนศวรนะครับที่ได้นำโครงการดีๆปุ๋ยจุลินทรีย์ตัวนี้นะครับเข้ามาให้กับพี่น้องประชาชนคนในตำบลบ้านพร้าวทั้ง
อืม ครับ
สิบสอง หมู่บ้านนะครับได้ก่อเกิดประโยชน์ได้ลดต้นทุนนะครับ
อืม
ลดรายจ่ายนะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ย มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นก็เป็นค่วามภาคภูมิใจของคนตำบลบ้านพร้าวคนจังหวัดนครนายกที่ได้สสดีๆนำโครงการดีๆเหล่านี้เข้ามาในพื้นที่นะครับ
ใช ท่านเกษตรอำเภอครับเป็นยังไงบ้างเราได้เข้ามาสนับสนุนส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรในเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
เนื่องจากว่าท่านสสบอกว่าอยากจะนำโครงการนะครับเพื่อที่จะสนองนโยบายของรัฐบาลลงมานะครับทางเกษตรเองเนี่ยเอานวัตกรรมใหม่ๆลงมาด้วยนะครับก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้ช่วยประชาชนด้วยครับ
อืม ครับ อา ครับก็ช่วยพี่น้องเกษตรกรนะให้ความรู้ให้การอบรมนะสสนะด้วยนวัตกรรมที่กำลังทำกันอยู่นี่แหละ
ใช่ ครับครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับก็มาดูแปลงต้นแบบที่นี่นะครับที่อำเภอบ้านนาต้องบอกน่าสนใจมาก
ครับ
ผมตามภารกิจสสหนุ่มเกรียงไกรครับลงไปจุดหนึ่งนะครับจุดนี้อยู่ที่ตำบลศรีกะอางนะครับอยู่กับท่านนายกท่านกำนันพี่น้องประชาชนสวัสดีทุกท่านนะครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สสครับจุดนี้จะพามาดูปัญหาเรื่องของน้ำกินน้ำใช้เหรอฮะ
ใช่ใช่ครับเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจมากครับวันนั้นผมมาที่รพสตศรีกะอางได้คุยกับพี่น้องอสมเยอะทุกครั้งที่มาเยี่ยมเยียนอยากทราบว่าปัญหาเขาคืออะไรเขาบอกว่ามีแหล่งน้ำแหล่งเดียวที่จะสามารถเป็น
ครับ ครับ
center กลางจะสามารถกระจายไปได้ สี่ห้า หมู่บ้านเนี่ยก็คือสถานที่ตรงนี้ด้านหลังนี้เอง
อืม นี่นี่นี่นะ
ครับ
นี่แหล่งน้ำเลยนะ
ครับ
อืม
จากการแนะนำของท่านนายกเพทาย
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าโอเคนั่นนี่เราเรารู้จุดรู้ปัญหา
อืม
มีแนวทางแก้ไขแล้วก็ได้ไปประสานกับทางสภาสะท้อนปัญหาให้ถึงสำนักนายก
อืม ครับ
สมัยนายกเศรษฐาทวีสินก็เลยได้โครงการเนี่ยมาสองตัว
อืม ฮะ
มาทำน้ำประปาหมู่บ้านผิวดินด้วยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็เลยติดตั้งสองจุดนะครับเพื่อที่จะครอบคลุมให้ได้ถึง
อืม ครับ
สี่ถึงห้า หมู่บ้านให้ใช้กัน
อ๋อ น่าสนใจท่านนายกครับก่อนหน้านี้เป็นยังไงปัญหาเรื่องน้ำกินน้ำใช้ในพื้นที่เนี่ย
คือเราก็ประสบปัญหาครับคือช่วงฤดูแล้งนะครับ
อ๋อ
เพราะน้ำจะแล้งจะแล้งพร้อมกันคือช่วงฤดูแล้ง
เหรอ
ขาดน้ำอุปโภคบริโภคจำนวนครัวเรือนแล้วก็เพิ่มมากขึ้นครับ
อืม
ขอขอบคุณนะครับท่านสสนะครับเกรียงไกรกิตติธเนศวรนะครับที่จะนำเสนอโครงการมาแล้วเราก็พอดีเรามีสถานที่ทำน้ำประปาผิวดินได้ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ครับยินดีครับ
ครับก็สอดคล้องกับความต้องการของพี่น้องในพื้นที่ใช่ไหมท่านกำนันฮะเป็นยังไงขาดแคลนน้ำเหรอช่วง
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะช่วงหน้าแล้งในตำบลศรีกะอางนี่ก็จะขาดแคลนน้ำ
หน้าแล้งอ่ะอืม ครับ
ก็ ขอบคุณโครงการดีๆ ที่มาร่วมสนับสนุนให้คนในชุมชนเรา
ครับ นี่สสกำลังมองเรื่องการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนเลยใช่ไหมเนี่ย
ยั่งยืนเลยครับ
อืม
จะกระจายทุกทุกทุกที่ครับ
ครับ
แต่แต่ที่เนี่ยเป็นที่นำร่อง
มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นดีไหมครับพี่น้องดีไหม <laughs> มีน้ำกินน้ำใช้ที่สะอาดนะครับ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายพี่น้องด้วยนะครับ เป็นอีกตัวอย่างโครงการหนึ่งในอำเภอบ้านนาครับ
การคืนเวลาให้กับประชาชน
อ๋ออ่า
เป็นสิ่งสำคัญเพราะประชาชนอยู่ที่เนี่ยสามสี่ชั่วโมงนานเกินไป
ครับ
เราคืนเวลาอันมีค่าให้เขาดีกว่า ถ้าท่านมีปัญหาอะไรเจอผมอย่างไรผมยินดีรับคำปรึกษานะครับถ้าไหนเราช่วยผลักดันกันได้ช่วยแก้ไขกันได้ขอขอบคุณท่าน นายกสมชายนะครับและก็นายกอบตทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังและก็ร่วมประชุมในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับวันนี้นะครับได้รับเรียนเชิญจากท่านนายกชมรมอบตจังหวัดนครนายกนะครับให้มาร่วมงานนะครับในการประชุมนะครับเพื่อมารับรู้รับฟังปัญหาของอบตต่างๆต้องขอขอบคุณนายกด้วยนะครับ
ครับนายกอบตก็อยู่กับพี่น้องในตำบลต่างๆใช่ไหมฮะปัญหาต่างๆของพี่น้องในพื้นที่เนี่ยก็สะท้อนมาที่ท่านนายกท่านนายกก็สะท้อนที่ท่านสสสสก็มีโอกาสได้ไปหารือในสภา
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
ถูกต้องครับ โครงการที่เกินศักยภาพของท้องถิ่น
ครับ
เราก็สะท้อนหาสส
ฮะ
เพื่อสนับสนุนโครงการต่างๆของเราให้ประสบความสำเร็จอย่างดังที่ประชาชนพี่น้องต้องการครับ
ครับ เป็นผู้แทนของพี่น้องนะครับในพื้นที่นะครับทั้งนายกอบตทั้งสสด้วยครับนึกอะไรไม่ออกเนี่ยนะนึกถึงตัวแทนของท่านนี่แหละนะครับเพื่อมาแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนครับ
ใช่ใช่ ครับ
ผมตามพระที่สสหนุ่มเกรียงไกรครับลงมาอีกจุดหนึ่งครับอยู่ที่ตำบลโพแทนที่องครักษ์นะครับจุดนี้อยู่กับหลายท่านเลยครับท่านนายกอบตท่านกำนันพร้อมทีมงานสวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
สวัสดีครับสสหนุ่มครับจุดนี้จะพามาดูเรื่องอะไรครับเนี่ย
ครับ จุดนี้ครับเป็นจุดที่สำคัญแล้วก็มีปัญหามาช้านานนะครับก่อนที่ผมจะเป็นสสเนี่ยทางท่านนายกอบตทางกำนันก็ได้มาฝากเรื่องกับผมบอกว่าเนี่ยที่เนี่ย
อืม
มีผักตบชวาหนาแน่นผมก็มาลงพบประชาชนเนี่ยแล้วก็มารับฟังปัญหาก็รู้สึกว่า แหมเป็นปัญหาที่เราต้องแก้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโครงการต้นๆที่ผมได้ทำสำเร็จแล้วผมก็เลยมีโอกาสได้ไปพบท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ก็เลยนำข้อความนำความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยไปเรียนให้ท่านได้ทราบท่านก็เลยเห็นว่าเนี่ย
อืม
ทำแล้วเนี่ยมันได้ประโยชน์กับประชาชนทั้งสองฝั่งจริงก็เลยใช้งบกลางของท่านเนี่ยมาช่วย
ครับ อ่า
เก็บผักตบจนเป็นสภาพที่
อืม
ดีขึ้นและสวยงามขึ้นในปัจจุบันนี้ครับ
ท่านนายกครับปัญหาเรื่องผักตบชวาปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเลยเป็นมานานมากเลยฮะ
เป็นมาเกือบสิบปีแล้วครับอะฮะเป็นนานมาก
อย่างนั้นเลยเหรอ โอ
และชาว้บ้านแถวนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ เพราะแล้ว
อืม
ศักยภาพของอบต. ก็ไม่พอครับ
ครับ
เวลาหน้าน้ำ เวลาฝนตกเยอะ ๆ อะไรเยอะ ๆ น้ำมันก็ระบายไม่ได้ มันก็จะเอ่อท่วมตลอดทั้งเน่าก็ใช้ไม่ได้
อืม ครับ
เหม็นอีก
ฮะสสก็นำเรื่องต่างๆเนี่ยไปหารือในสภาและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ
ครับๆใช่ครับ ใช่ครับใช่
มาแก้ปัญหาให้
ครับ
อยากจะได้สะพานปูน
ครับ
ก็ต้องอาศัยพึ่งท่านสสนี่แหละ ถ้าเกิดมีสะพานตรงนี้ชึบเนี่ยก็ จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยหลายหมู่บ้านเนี่ยได้รับความสะดวก
อ่า
สบายจากเส้นนี้
อ๋อ
วันนั้นผมมาเนี่ยการขนส่งการขนส่งสินค้าก็มาติดตรงนี้รถวิ่งไม่ได้
อ๋อ ครับ
ถ้าถ้ามีสะพานปูนและรถบรรทุกหรือรถกระบะเนี่ยสามารถวิ่งผ่านได้เนี่ย
อืม ครับ
ก็สามารถที่จะขนส่งสินค้าเกษตรได้ด้วย
ครับ
ซึ่งทางนายกก็ได้ฝากผมเอาไว้
อืม
ก็เดี๋ยวจะไปติดตามนะครับแล้วพูดในสภาสะท้อนปัญหาให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพการแก้ไขนี้ครับ
ครับ อืม ครับ
ในโอกาสต่อไป
ก็เรื่องของสะพานเนี่ยก็ถือว่าเป็นความ
ครับ
เดือดร้อนของชาวบ้านรวมถึงเวลาเจ็บป่วยเนี่ยถ้าเกิดมีสะพานปูนเนี่ยมันก็ไม่ต้องอ้อมรถมันก็จะไปได้สะดวกขึ้น
อ๋อ ฮะ ครับ จะได้สะดวกยิ่งขึ้น
ครับนั่นนะครับก็ต้องฝากฝากตรงนี้ท่านสส
ได้ครับ
นะครับ
ก็เนี่ยทำงานร่วมกันนะครับทั้งนายกอบตท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เนี่ยนะฮะตัวแทนของชาวบ้านทั้งหมดเนี่ยทีมงานที่มาช่วยสะท้อนปัญหาของพี่น้องชาวบ้านนะครับจะได้ร่วมกันแก้นะฮะให้พี่น้อง
ใช่ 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 ครับ
เดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ
แต่หลังจากท่านสสมาดำเนินการให้ก็หลังจากนั้นมาก็คือได้สะดวกสบายทั้งน้ำก็ใช้ได้ขอบคุณท่านสสอีกครั้งหนึ่งด้วยแต่ ที่มาทำให้ดีขึ้นนะคะ
ผมตามสสหนุ่มครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้อยู่ที่ตำบลบึงสารองครักษ์ครับสสทำไมสะพานด้านหลังมันสูงจังอะสะพานอะไรเนี่ย
โอ้โหเนี่ยเป็นคำเล่าขานจนชาวบ้านให้ให้ฉายานามว่าสะพานแตงโม
ฮะ สะพานแตงโมนะทำไมเรียกสะพานแตงโมอ่ะ
เพราะมีความโค้งเหมือนลูกครึ่งแตงโม
ผู้ใหญ่เป็นยังไงสะพานเนี่ยครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณนะฮะท่านสสหนุ่มนะครับที่ ที่ช่วยพูดในสภานะครับแล้วก็ให้โครงการนี้ได้ได้ผ่านแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ได้จะรับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
ผมก็เอาชาวบ้านมาช่วยกันว่าให้สสหนุ่มเนี่ยช่วยหน่อย
ครับ
นะ
อืม
ขอบคุณสสหนุ่มมากครับ
สสครับตอนนี้เราสะท้อนไปที่สภาใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็หลังจากที่พูดในสภาไปได้สามวันนะครับ
ครับ อืม
ก็ทางกรมทางหลวงชนบทเนี่ยเขาก็ตอบรับมาในปัญหานี้เขาเห็นสะท้อนว่าเฮ้ย
ครับ อ๋อ
มันควรจะแก้ไขจริงๆไม่เฉพาะสะพานตัวนี้ตัวเดียวนะครับ
มีจุดอื่นด้วยเหรอ
สะพานคลองสิบห้าที่อยู่ถัดไปอีก
เป็นแบบนี้เหรอฮะ
ก็แบบนี้เหมือนกันครับเขาก็จะแก้ไขทุบสร้างใหม่ให้เตี้ยต่ำลงเหมือนกันทั้งสองตัวเลยครับแต่เขาต้องขอบคุณกรมทางหลวงชนบทนะครับเห็นความสำคัญแล้วก็มาเร่งแก้ไขให้ผมต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่นะฮะในในกรมทางหลวงชนบทมากๆเลย
อ๋อ ครับ อืม ครับ ครับ
ครับแล้วที่สำคัญเนี่ย สะพานตรงนี้นำไปสู่ถนนหนทางซึ่งนำไปสู่จุดสำคัญจุดหนึ่งในคลองสิบห้าเป็นจุดของศูนย์ฮาลาลใหญ่
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ของพี่น้องมุสลิมอยู่ที่คลองสิบห้าใช่ครับ
อยู่ตรงนี้เหรอฮะ
แล้วเขาสัญจรผ่านสะพานกันลำบากมากนะฮะก็เลยถือคิดว่าเป็นความสำคัญของพี่น้องมุสลิมจริง
อืม ครับ อ่า
ยังไงอยากช่วยส่งเสริมแก้ไขปัญหาให้กับ ทางพี่น้องมุสลิม
ผมตามสสหนุ่มเกรียงไกรมาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้อยู่ที่ตำบลคลองใหญ่นะครับอยู่ที่องครักษ์นะครับอยู่ร่วมกับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านโอ้โหผู้นำชุมชนจำนวนมากสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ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 ครับ
โอ้โหมาถนนเส้นนี้แล้วสดชื่นมากสสหนุ่มครับนะฮะเป็นถนนไม้ดอกไม้ประดับคลองสิบห้านะ
ใช่ ถือว่าเป็นถนนที่สวยงามมากครับแล้วก็เป็นถนนสายสำคัญซึ่งสร้างเศรษฐกิจให้กับจังหวัดนครนายกเลยว่าได้นะครับถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สร้าง
ครับ ครับ
จี ดี พี ให้กับจังหวัดนครนายก
วันนี้สสหนุ่มเกรียงไกรเรามีโอกาสได้มาเยี่ยมพี่น้องในหมู่บ้านไม้ดอกไม้ประดับรู้สึกไงครับ
ก็ดีใจครับ เพราะก็ คุ้นเคยกันอยู่แล้วครับเขามาเยี่ยมบ่อยมีเรื่องปัญหาอะไรเขาก็ปรึกษา
อืม อ๋อ ครับ
กับเขาได้ตลอดครับ
ครับผู้ใหญ่เป็นไงสสมาเยี่ยมมีกำลังใจไหมครับเนี่ย
ก็ก็ดีใจมากนะคะสสได้มาสนใจแล้วก็มาดูแลชาวบ้านลงมาพื้นที่เอง
ครับ อืม
นะคะ ก็ขอบคุณท่านสสมากค่ะ
ครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ก็ เวลาลงพื้นที่ก็จะได้เจอพบปะพี่น้องใช่ไหมฮะใครมีปัญหาต่างๆในพื้นที่ก็จะได้สะท้อนถึงผู้แทนเหรอฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับอย่างวันนี้เราก็โอ้โห
ลงพื้นที่กันหลายจุดเลย
พา ใช่เฮ้ยสมพงษ์เนี่ยไปลงพื้นที่หลายจุด
ครับ
ตั้งแต่เรื่องอะไรเรื่องสาธารณสุข
ฮะ
ที่โรงพยาบาลอัจฉริยะคืนเวลาให้กับประชาชน
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็ไปดูจุดที่สองก็คือเรื่องของพี่น้องเกษตรกร
ใช
เรื่องการใช้นวัตกรรมใหม่จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซัง
่ อืม
เพื่อลด พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เพิ่มมูลค่ารายได้ลดต้นทุนและเพิ่มกำไรให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อมาเรื่องของเรื่องของน้ำกินน้ำใช้อ่าเราไปดูในการจัดหา
อ่านี่ก็เรื่องสำคัญ
ทรัพยากรน้ำตามธรรมชาติทั้งน้ำบนผิวดินและน้ำใต้ดินให้กับพี่น้องประชาชนได้มีน้ำกินน้ำใช้กันอีกจุดหนึ่งก็คือจุดของเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่
ไปดูที่มีผักตบชวาเนี่ยหนาแน่นที่ตำบลโพแทนเนี่ยเป็นสิบสิบปีไม่มีใครมาเก็บผมเป็นสสสมัยแรกไม่กี่เดือนก็เก็บให้เขาหมดนะครับนะฮะอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือของด้านคมนาคมเรื่องสะพานแตงโม
อ่า ฮะ อืม ครับ
ที่พี่น้องมุสลิมเนี่ยมีปัญหาในการที่จะเข้ามาใช้มัสยิดก็ดีหรือศูนย์ฮาลาลก็ดีหรือการสัญจรเป็นทางลัดจากนครนายกเข้าสู่ลำลูกกาสู่กรุงเทพมหานคร
อืม ครับ
ก็มีการสะท้อนปัญหาในสภาแล้วก็หน่วยงานเกี่ยวข้องกรมทางหลวงชนบทก็จะมาแก้ไขให้ในปี หกเก้า และจุดสุดท้ายจุดนี้นะครับเป็นสำคัญเลยเป็นเหมือนแบบ
ฮะสำคัญเลยนะ
สันหลังเหมือนเศรษฐกิจของอำเภอองครักษ์เลยนะครับที่มีพี่น้องประชาชนเนี่ยมาขายต้นไม้กันนะครับ
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งขายราคาถูกราคาส่งทั่วประเทศไทยนะครับ
อ่า เชิญหน่อยสิสสเชิญพี่น้องมา
ครับ อยากฝากเชิญชวนนะครับ
มาช็อปที่นี่หน่อยเนี่ย
ทุกท่านนะครับที่ ชมอยู่ในทางรายการนะครับเส้นทางผู้แทนนะครับ
ครับ
ใครอยากปลูกต้นไม้สวยใครอยากปลูกต้นไม้งามในที่บ้านราคาย่อมเยาราคาถูกนะครับที่คลองสิบห้าอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกทั้งถนนเนี่ยครับให้ท่านเลือกชมนะครับทั้งไม้ดอกไม้ประดับได้อย่างเต็มที่และจุใจ
อืม ครับ ฮะ ท่านผู้ชมครับเส้นทางผู้แทนของสสแต่ท่านอาจจะแตกต่างกันครับแต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือการทำเพื่อพี่น้องประชาชนครับวันนี้รายการเส้นทางผู้แทนเวลาหมดแล้วครับผมปฐมพงศ์อักษรีครับพร้อมท่านสสเกรียงไกรกิตติธเนศวรครับพร้อมท่านผู้นำทุกท่านนะครับขอลาไปพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับ